ฮะหมูย่างบนหินเหรอ ร้านเขาถ่านหมดหรือไงถึงต้องใช้หินแทน เฮ้ย ไม่ใช่ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านย่างหินนะคะ เป็นร้านปิ้งย่างเกาหลี ที่จะเอาเนื้อเนี่ยมาย่างบนหินให้เรากิน แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ หินเขาสะอาดและปลอดภัยอย่างแน่นอน ร้านนี้เขามีทั้งเครื่องเคียง ท็อปปิ้ง ผักน้ำจิ้มให้เติมได้ไม่อั้นเลย ใครที่สายกินผักกินเครื่องเคียงเนี่ยถูกใจสิ่งนี้แน่นอน มีไข่กุ้งด้วยนะ คือตักได้ไม่อั้นเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าเอาไปกินกับอะไร เราเอามากินกับหมูย่างที่เขาย่างให้บนหินนะคะ พอรวมกันในปากคือ แสงออกปากมันเป็นแบบนี้นี่เอง ต่อมาไข่กุ้งก็ต้องกินกับกุ้งใช่ไหม นี่เลยเอากุ้งมากินกับหมูสามชั้นย่างคือถึงเครื่องสุดๆ ถ้าใครคอแห้งคือเขามีน้ำซุปสาหร่ายให้นะคะ กดได้ไม่อั้นเช่นเดียวกัน หรือจะกินกับซุปกิมจิให้ชุ่มคอก็ได้ค่ะ จานหลักไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูไข่ตุ๋นกันบ้าง อันนี้คือเขาโปะชีสมาให้แบบเยิ้มๆแบบนี้ทุกคน สวรรค์ของคนรักชีส หรือใครที่สายกินข้าวนะคะ นี่เขามีข้าวขยำน้ำปูกากหมูเจียวนะทุกคน คือเลิศกุ้งแช่น้ำปลาเขาคือสดมาก กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือแบบเหมือนรสชาติทะเลแถวปูซานอะไรอย่างนั้นเลย กินปิ้งย่างมันห้ามขาดตอนใช่ไหมทุกคน คือร้านนี้เขาใช้ระบบ Mobile Order สแกนสั่งอาหารของ FoodStory นะคะ ดังนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าจะต้องเที่ยวจดให้พนักงานหรือว่าเรียกพนักงานมาที่โต๊ะแล้วเสียเวลาขาดตอนทุกคน สแกนสั่งได้เลย สั่งง่ายได้เร็วพนักงานปิ้งให้เราได้ไม่ขาดสายเลยนะคะ ไม่ต้องหันมาจดเมนูเพิ่มเติมแน่นอน ซึ่งร้านนี้พิกัดอยู่ที่ถนนพระราม 4 นะคะ มีที่จอดรถหลังร้านได้ในโครงการ The Block 28 ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ไปตามกินกันได้ ถ้าอร่อยหรือชอบยังไงอย่าลืมมารีวิวกันด้วยนะ
หากสนใจข้อมูล Mobile Order หรือระบบ POS สามารถกดลิงก์เพิ่มเติมที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ